ทะเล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  ทะเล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  ลมบกลมทะเลอากาศไทยเทพัดกันพัดกันลมทะเลพัดตอนกลางวันลมทะเลพัดตอนกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืนส่วนลมที่ยังไม่เสร็จอ่าช่วยกันเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเร็วเร็วเพื่อนจะเสร็จหมดแล้วเร็ว อ่าเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
มันเป็นปะการัง
อ่าอ่า ใช้เกณฑ์อะไรเร็วๆช่วยกันกลุ่มนี้นะลูกกลุ่มนี้ได้กี่กลุ่มคะ อ่าสองกลุ่มใช้เกณฑ์อะไรบ้างลูก เกณฑ์มีหางกับไม่มีหางใช่ไหมอ่ามีหางมีใครบ้างมีหาง มีหางอยู่ตรงไหนมีหางอยู่ตรงไหนอ่ากลุ่มนี้มีใครบ้างคะมีหาง
ซาลาเมนเดอร์
อ่าสลาเมนเดอร์ เสือ กิ้งก่าอ่าแล้วพอไม่มีหางมีใครบ้าง พยาธิตัวตืด ไส้เดือนดิน อ่าแล้วก็หมึกนะคะอ่าได้เลยได้เลยอ่าเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าเร็วเร็วจะหมดเทแล้วค่ะเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังคะ อ่าเสร็จแล้วก็ให้ดูให้ดีนะคะเดี๋ยวต้องนำเสนอด้วยนะต้องบอกครูด้วยด้วยนะว่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการจัด ใช้เกณฑ์อะไรในการจัดกลุ่มสัตว์นะคะให้บอกอ่าแล้วในกุ้งมีไหมลูกในกุ้งมีไหม
ไม่มี
อ่าตรงก้างตรงเนี้ยนะคะจริงๆแล้วนะคะเราเราเรียกมันว่าก้างแต่แท้ที่จริงแล้วมันก็คือ กระดูกสันหลังของปลานั่นเองนะคะ อ่า นะอ่าได้เก่งมากโอ้โหผ่าแบเลยอ่าแล้วแล้วมันเป็นยังไงลูกมันมีความต่างกันยังไงภายในตัวกุ้งกับตัวปลา
กุ้งจะไม่มีพวกกระดูกแล้วก็จะไม่มีลำไส้ค่ะ
อะไรนะคะกุ้งจะไม่มีอะไรนะ
จะไม่มีกระดูก
เออไม่มีกระดูกแล้วใครมีกระดูกลูกไง
ปลาค่ะ
อ๋อในปลาตรงไหนตรงไหนเป็นกระดูกของมัน
ตรงนี้ค่ะ
เออเออนะคะแล้วก็เห็นไหมคะมันมีความแตกต่างกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าไอ้ข้อที่แตกต่างกันเนี่ยเราเอามาใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มได้อย่างไรนะคะอ่า ครูน้ำ Chanel